สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่องขยายข่าว วันนี้ก็ไม่ได้มานำเสนอข่าวแต่อย่างใดครับ แต่จะมีเรื่องเล่าดีๆครับ สาระดีๆ ที่จะให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำชีวิตให้มีความสุข ครับผมฟังดูแล้วอาจจะไม่ง่ายหรือไม่ยากนะครับ แต่ผมเองก็อยากจะนำเทคนิคนี้มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์และแนวทางสำหรับท่านที่กำลังทุกข์ใจนะครับ ก็เก็บเอาไว้ฟังเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์นั่นเองนะครับ ก็คือหากเรามีความทุกข์เราก็ไม่ยากเลยครับ ไม่ต้องไปหาที่พึ่งที่ไหนเลยครับ อยู่ที่ใจของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งความสุขอันนี้ผมได้ไปพบเจอกับตัวเองมาในสมัยช่วงเรียนมัธยมนะครับ คุณครูก็ได้พาไปฝึกนั่งสมาธินั่นเองนะครับ ไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไปหนึ่งอาทิตย์ก็สองสามวันแรกนี่บอกเลยว่าทรมานเหลือเกินนะครับ แต่พอเข้าวันที่สี่ที่ห้านะครับ การนั่งสมาธิของผมก็เริ่มนั่งได้นานขึ้น จะบอกก็คือการทำสมาธินั่นเองนะครับ ให้ทำให้ชีวิตเราหรือจิตใจของเรานั้นสงบเป็นอย่างดีที่สุด และเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยพบเจอมา และเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุด ก็คือการได้ทำสมาธินั่นเองนะครับ นั่งสมาธิก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คุณครูก็จะให้นั่งสมาธินะครับ โดยการดูลมหายใจเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องวอกแวกอะไรมากนะครับ ยิ่งนั่งได้นานยิ่งภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แรกๆสมาธิเราจะสั้นนะครับ จะทำได้ไม่นานนักนะครับ แต่ก็ค่อยๆฝึก ฝึกก็คือเหมือนการขัดเกลานะครับ ยิ่งนานก็ยิ่งดีครับ เราก็ไม่ต้องไปวอกแวกอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ยากครับ ฟังดูง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ การทำสมาธิสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกนะครับ ฝึกนั่งไปเรื่อยๆครับ ดูลมหายใจไปเรื่อยๆครับ ภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ ยิ่งนานยิ่งดีครับ พอเราได้สัก สองสาม นาทีที่จิตนิ่งที่ไม่วอกแวกเราจะเกิดปีตินะครับ เกิดปีติบ่อยๆ บางคนก็ตัวหมุนนะครับ แต่ผมเองนี่จะตัวหมุนนะครับ รู้สึกจะมีความสุขที่สุดนะครับ ยิ่งนานไปเรื่อยๆ ก็จะในถึงขั้น สามสี่ ชั่วโมงนี่นะครับ ถึงขั้นที่จะสามารถที่จะจิตถอดจิตกันออกกันได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ผมเองนั้นทำได้ไม่ถึงนั่นนะครับ เพราะว่า ครบวันอาทิตย์ไปครบหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็ได้กลับก่อน แต่ว่า ตัวผมเองนั้นก็นั่งได้นั่งนานถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ รู้ว่าเข้าใจว่าเออเวลาเราไปวัดแล้วเห็นพระ พูดแบบ จิตสงบพูดแบบเรียบร้อยนะครับ แบบสุขุมนะครับ นั่นก็คือท่าน ปฏิบัติสมาธิได้นานนั่นเองนะครับ ผมเองก็เคยได้ไปสัมผัสตรงนั้นในในช่วงชีวิตหนึ่งนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าความสุข ที่สุขที่สุดก็อยู่ ที่การให้ทำสมาธินั่นเอง ก็อยู่ที่เราจะทำได้ไหมก็คือที่เรามานี่ เหมือนเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ง่าย พูดง่ายๆคือ ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับ อยู่ที่ใจของเรานั่นเองนะครับ ว่าเรายิ่งนั่งได้นานมันก็จะยิ่งดีครับผมดีแก่ จิตของเรานั่นเองครับ แถมในชีวิตจริงก็เอาไปใช้ได้นะครับ ทำให้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ ครับก็เรียกว่าการขัดเกลาจิตใจนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมเองก็รู้สึกประทับใจในช่วงเวลานั้นเหลือเกินก็เลยเอา มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง เพื่อจะเกิดประโยชน์นะครับเพราะผมก็เองก็ฝึก เล่าเรื่องแบบไม่มีสคริปต์เป็นคลิปแรกนะครับ ผิดพลาดประการใดนั้นก็ต้องขออภัยกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก็อาจจะพอจับใจความได้แล้วกัน นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับแบบนี้ประมาณนี้ให้ทุกท่านได้รับฟังกัน ขอบคุณที่รับฟังแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลำลากันไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ